มาลองสะกดสระไอ และสระเอา ตามครูทีละคำ แล้วพูดออกเสียงชัดๆกันนะคะ เริ่มจากสระไอไม้มลาย ฟอ ไอ ไฟ อ่านว่า ไฟ หอ ไอ ไห อ่านว่า ไห ปอ ไอ ไป อ่านว่า ไป อ ไอ ไอ อ่านว่า ไอ ชอ ไอ ชัย ยอ โอ โย อ่านว่า ชัย โย ลอ อำ ลำ ยอ ไอ ใย อ่านว่า ลำ ไย มอ อะ มะ ฟอ ไอ ไฟ อ่านว่า มะ ไฟ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา อ่านว่า ไถ นา ต่อไปมาฝึกสระ เอา ค่ะ กอ เอา เกา อ่านว่า เกา ขอ เอา เขา อ่านว่า เขา หอ เอา เหา อ่านว่า เหา ผอ เอา เผา อ่านว่า เผา สอ อำ สำ พอ เอา เผา อ่านว่า สำเภา สอ เอา เสา ฟอ ไอ ไฟ อ่านว่า เสา ไฟ พอ อู ภู ขอ เอา เขา อ่านว่า ภู เขา ซอ อา ซา ลอ อา ลา ปอ เอา เปา อ่านว่า ซา ลา เปา ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ